มูให้ปัง รับพลังพญางูทอง กับวิทยากรอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชโปรแกรมเที่ยวสุดคุ้มหนึ่งวัน กับการรถไฟขบวนคีฮะของญี่ปุ่น ล้อหมุนเวลา เจ็ดจุดสี่ศูนย์ น ตอนเช้า โดยทุกคนจะต้องมาลงทะเบียนก่อนหนึ่งชั่วโมง ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ เพื่อรับบัตรและจิบกาแฟน้ำเต้าหู้ก่อนขึ้นรถไฟกันนะคะ พอขึ้นมาแล้วจะเห็นว่าที่นั่งแสนสะดวกสบาย พร้อมที่วางอาหารแบบญี่ปุ่น มีแจกอาหารไทยเบนโตะเช้ากันด้วยค่ะ พร้อมขนมพายมะม่วงกวนแสนอร่อย นุ่มละมุนลิ้น ก่อนถึงจุดหมายแรกคือ ลงจากปลายทางสถานีรถไฟฉะเชิงเทราจะมีรถบัสมารับไป วัดโสธรวรารามวรวิหาร หรือกราบสักการะบูชาหลวงพ่อโสธรที่รู้จักกันมานานแล้ว เพื่อขอทรัพย์กันค่ะ และสุขภาพกับหลวงพ่อเกศรค่ะ ต่อจากนั้นเราจะไปวัดจีน ขอพรพลังฟ้าดิน และเทพเจ้า วิหารแปดเซียนแปดริ้ว และสามารถเดินช็อปของกินของฝาก ต่อที่ตลาดร้อยปีเก่าแก่แปดริ้วอีกค่ะ ตลาดใหญ่ของเยอะยาวมากไปสุดแม่น้ำบางปะกงเลยค่ะ อ้าว ได้เวลาทานอาหารเที่ยงกันละ เราก็ลืมถ่ายอาหารตอนยังไม่ทานกัน เพราะมัวแต่ชุลมุนกันเรื่องโต๊ะ จนใกล้เหลือวิญญาณอาหารละ ไม่รอช้าไปต่อค่ะ สักการะองค์พระพิฆเนศ องค์สำริดใหญ่ที่สุดในโลก ณ อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืน คลองเขื่อน หืม องค์ใหญ่จริงๆ สวยดูสง่า ถ้าใครอยากประสบความสำเร็จสมหวัง ต้องบูชาพระพิฆเนศเลยนะคะ ว่าแล้วไปกระซิบข้างหู หนูพาหนะของท่านดีกว่า ว่าอยากจะประสบความสำเร็จกันเรื่องอะไรบ้าง เสร็จแล้วไม่ต้องเดินไกล เห็นริมแม่น้ำไหมคะ เดินมาเข้าแถวรอนั่งเรือชม วัดพุทธพรหมยาน ชมสถาปัตยกรรมรูปทรงเรือสีขาวทั้งหลัง ชมเกาะลัดและความงามของธรรมชาติบนเกาะ ชมวัดปากน้ำโจโล ชมอุโบสถสีทอง หนึ่งเดียวในประเทศไทย และทริปสุดท้ายคือ ชมทิวทัศน์กลางสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง แลนด์มาร์คใหญ่ของจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อถ่ายรูปวิวแม่น้ำ และพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ และเดินทางกลับพร้อมอาหารเย็นบนรถไฟกันอีกรอบค่ะ